กันด้วยนะคะวันนี้นะครับเราก็จะทิ้งลิงก์แบบนี้ให้ทุกคนเลยนะครับ ใครที่แบบ แบบ ถามว่าพี่ทำไมพี่บอกว่าพี่จะแกะแล้วพี่ไม่ทำลิงก์ให้ก็คือ ก็ต้องรอเนาะคือพี่จะทำแล้วไอดีบอกว่ามีลิงก์ แบบนะมีลิงก์นะ แล้วผมก็จะแปะลิงก์ให้เป็นแบบนี้เลยนะครับแปะลิงก์ให้คนนั้นด้วยนะครับ ก็ลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่จะไม่ได้พิมพ์นะว่าลิงก์อะไรครับ ถ้าหลายๆคนอาจจะเข้าลิงก์ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับคือผมทำได้แค่นั้นนะครับแล้วก็แปะลิงก์ให้ได้เดี๋ยวนะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากจะได้อะไรนะครับก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเควันนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากนะครับแค่บอกว่าลิงก์อยู่ทุกคลิปแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาแกะ เกมกองนะครับกองนี้เป็นกองที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โอเคเป็นอันดับหนึ่งของในโทรศัพท์นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้สำหรับใครยังไม่มีกดคำว่าเกมกองเดี๋ยวมันก็เห็น แป๊บนะ ทุกคนได้ยินไหม แป๊บนะ ทำไมมันได้วะ เราสามารถเปลี่ยนกองได้อยู่ตรงรูปกองนะ โอเค เปลี่ยนกองได้อยู่ตรงรูปกองนะทุกคน ใช่ไม่เปลี่ยน
ลูกได้ดิ อีหนังอีหนังพอมึง
โอเคถ้าใครอยากจะเปลี่ยนกองให้เป็นรูปแบบอีกอันหนึ่งให้คุณกดตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมวะ ใช่อยู่แต่โทรศัพท์เป็นไรอ่ะ อ๋อเป็นแบบนี้คุณสามารถที่จะ เรียก พิมพ์ คุณสามารถ เปิดเพลงได้นะทุกคน ชื่อเพลงก็พิมพ์ไม่ถูกด้วยนะ มันมีชื่อเพลงอยู่นะทุกคนมันจะให้บอกชื่อเพลงนะทุกคน โอเค ทำไมกดออกไม่ได้วะแม่ง โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ากองแล้วนะครับ เวลาเราเปลี่ยน นี่แล้วก็เวลาเรากลับ เปลี่ยนชุดกองอยู่ตรงนี้นะครับถ้าปิดเน็ตนะครับเราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชุดกองได้นะครับอันนี้คำเตือนนะครับคลิปนี้คือผมแกะกองแล้วก็ บอกอะไรนะก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่า